ฮัลโหล สวัสดีค่ะกับค่ะในช่อง เอลโมพาติ่งค่ะ แต่ว่าตอนแรกคลิปเนี้ยมายอัดไปแล้วรอบนึงนะคะ แต่ว่าต้องมาอัดใหม่เพราะว่าเสียงมายลืมเปิด คือลืมเปิดที่แบบกดอัดเสียงอะทุกคน ก็เลยแบบต้องมาอัดใหม่นะคะ วันนี้นะคะมายก็จะมาสอนทุกคนจ่าย TrueMoney Wallet ในเว็บ จี เอ็ม เอ็ม Shop นะคะ จริงๆอะตอนแรกมาจะไม่ทำแล้วนะ อย่างที่บอกไปคือที่มายเคยตอบคอมเมนต์ไปว่าเออไม่สะดวกที่จะทำเพราะว่า เดิมทีอะมายไม่ได้ใช้ wallet ใช่ไหมมายใช้ธนาคารเป็นหลักอะก็เลยคิดว่ามันแบบมันไม่ไงอะ มันไม่แบบเขาเรียกอะไรบอกไม่ถูกอะ แต่ง่ายคือแบบมันไม่ค่อยสะดวกสำหรับตัวมายนะ แต่ว่ายังไงก็แบบเออผู้ติดตามมันแบบ มันครบสองร้อยแล้วก็เลยเออมาทำในการซื้อของก็ได้ แต่ไปไปมาซื้อไปแล้วนะไอ้ที่แบบใช้แจกอะซื้อไปแล้ว งั้นขอไม่สปอยทุกคนแล้วกันว่าจะแจกแล้วนะแต่แบบ ซื้อไปแล้วอะที่อยากที่จะแจกอะแต่ซื้อไปแล้วอะทุกคน ก็เลยเออเดี๋ยวทำใหม่ก็ได้นี่ก็ซื้อให้ของตัวเองนะคะ ก็คือวันนี้จะมาซื้อเป็นที่แขวนห้องประตูนะคะ ที่เป็นของไอ้เพื่อนกับเพื่อนที่เป็นของณนนท์นะที่มันอยู่ในซีรีส์อะคือเห็นแล้วแบบมันน่ารักมันน่ามาแต่งห้องมากเลยอย่างเงี้ย เพราะว่าตรงเนี้ยไมค์ก็แต่งห้องใหม่อยู่นะคะ ถ้าเกิดใครอยากดูรูมทัวร์ก็บอกได้นะว่าจะทำอยู่ แต่ต้องดูก่อนว่าจะมีคนอยากดูไหมหรือแบบไม่มีคนดูก็จะทำ อยู่ที่ความขี้เกียจของไมค์ด้วยนะ ก็อย่างแรกนะคะ ทุกคนน่าจะมีแอป True Wallet อยู่แล้วเนาะก็กดเข้าไปเลย ก็ใส่รหัสใส่อะไรเข้าให้เรียบร้อยนะคะ รอมันโหลดแป๊บนึง ก็เข้ามาหน้าแรกนะคะมันจะอยู่ตรงแถวรายการโปรดนะ ไม่รู้ทุกคนมันอยู่ตรงไหนนะ แต่ของไมค์จะอยู่ตรงรายการโปรดนะคะ จะเป็นคำว่าบัตรนะ มันก็กดเข้าไป อันนี้คุณไมค์บอกนะคะ ทุกคนต้องมีเงินขั้นต่ำแบบ สี่สิบ บาทขึ้นไปนะ สามารถกดดูเลขบัตรได้ คือถ้าเกิดใครไม่อยากซื้อแจกทดลองแบบดูเล่นๆ ก็มีเงินแค่ขั้นต่ำสิบ บาท ก็กดดูเลขบัตรได้นะคะ เพราะว่า ไอตัวแอปไอเนี้ยที่เป็น VCard อะที่เป็นบัตรของ True Wallet อะมันต้องมีเงินขั้นต่ำสี่สิบ บาทนะคะถึงจะกดขอดูเลขบัตรได้ อันนี้ถ้าเกิดทุกคนไม่เปิดบัตรใช่ไหมก็ให้เกิดเปิดใช้บัตรก่อนนะคะ แล้วก็กดดูขอเลขบัตร นะ แล้วก็ใส่รหัสที่เราเคยตั้งไว้ จากนั้นนะคะเราก็เด้งมาหน้านี้นะ ก็เป็นบอกเลขบัตร บอกชื่อ บอกวันหมดอายุ บอกพวก ซี วี ซี ซี พวก ซี วี ซี อย่างเงี้ย ให้จำให้หมดเลยนะคะ พวกธนาคารเงี้ยจำให้หมดเลย แล้วก็ หรือใครจะจดก็ได้ ของมากดจดไว้แล้ว จำไว้แล้วใช่ไหม มันก็กดปิดไปเลย ก็คือไม่ต้องใช้แล้ว ปิดไปเลย จากนั้นมาก็ไปที่ Google Chrome อาจจะมีเสียงมอไซค์แบบเยอะหน่อยนะ เพราะว่าแบบมันเป็นช่วงตอนเย็นอะพม่าแถวบ้านมาเขาชอบแบบขับมอไซค์ไปนู่นไปนี่กันอย่างเงี้ย แบบเสียงดังกันมากเลย กดมาที่เว็บนะคะ หาเว็บก่อน นี่กดเข้าไปเว็บไป เสร็จปุ๊บให้เข้าระบบไปก่อนเลยนะ จะได้ไม่ลืม มาก็กดเข้าระบบไปเลยนะคะ เขามีระบบอยู่แล้วนะ แนะนำให้ทุกคนสมัครสมาชิกนะคะ ไปดูคลิปที่มาสอนสมัครก็ได้นะ น่าจะสมัครไม่ต่างจากปัจจุบันมากนะคะ เพราะว่าการสมัครมันจะเสียค่าส่งแบบฟรีอ่ะ ไม่ต้องเสียค่าส่งห้าสิบบาท เพราะว่ามาไปกดดูแล้วมันเสียค่าส่งแล้วตอนเนี้ยที่แบบไม่สมัครสมาชิกนะคะ คือจะมีให้เลือกด้วยว่าแบบซื้อแบบสมาชิกกับไม่สมาชิกนะคะ รู้สึกสมัครอะตอนเนี้ยยังไม่แบบเสียตังค์นะ คือยังสมัครฟรีอยู่ แต่อนาคตข้างหน้ามาไม่รู้ว่ามันจะสมัครแบบเสียตังค์ไหมอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอยากทุกคนสมัครไว้ก็ดีนะตอนนี้คือแบบสมัครได้ก็สมัครเลยอย่างเงี้ย ก็ของที่มาจะซื้อนะคะ เป็นที่กั้น อันนี้เป็นของที่มาทดลองเล่นๆนะ แบบทดลองเฉยๆ เดี๋ยวไปที่สินค้าทั้งหมดก่อน ที่โฮม มาเลื่อนหาที่เป็นไอ้ที่แขวนประตูนะ มาหาก่อน อยู่ไหนไม่รู้ ก็เจอนะคะที่แขวนประตูนะ ก็แบบใครที่อยากซื้อไปแต่งห้องก็ซื้อแบบไปแต่งห้องกันก็ได้นะ นะ ยังมีของอยู่ก็กดซื้อได้เลย ถ้าเป็นสีเขียวคือสามารถกดซื้อได้นะคะ ก็กด add to cart ใช่ป่าวะ ก็คือกดเข้าตะกร้าไปเลยนะคะ ก็จะมีให้เลือกสามรายการต่อนะคะ คือซื้อสินค้าเพิ่มก็คือซื้อนอกจากไอ้ที่แขวนประตูเนี่ยเพิ่มไหม หรือว่าไปที่ตะกร้าเพื่อดูว่าเออเราเพิ่มอะไรไปแล้วบ้าง จะได้แบบคำนวณงบถูกว่าเออเรามีเงินเท่านี้นะจะซื้อได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดำเนินการซื้อต่อคือไม่ซื้ออย่างอื่นแล้ว ซื้อแค่นี้อันเดียว ก็กดไปเลย งั้นมันก็ไม่ต้องกดอะไรต่อแล้วนะคะ ว่าไมค์กดลงสมาชิกไปแล้วนะ ถ้าเกิดเรายังไม่กดลงสมาชิกอะแบบยังไม่เข้าระบบอะมันจะขึ้นให้เลือกว่าหรือแบบสมาชิกหรือไม่สมาชิกนะคะ ซึ่งแนะนำให้สมัครเนาะ อย่างที่เคยบอกไป ก็ที่อยู่มามีอยู่แล้วนะ นี่ก็กดไปเลย คือทุกคนสามารถเปลี่ยนที่อยู่ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้มาใช้ที่อยู่ของมาอยู่แล้วนะ นี่ไงมันจะขึ้นว่าค่าจัดส่งศูนย์บาท คือค่าจัดส่งฟรีนะคะ จากนั้นให้เราติ๊กถูกตรงไหนตรงชำระนะ เรารับเงื่อนไข เราไปเรื่อยนี่น้องก็สรุปมาให้นะคะว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทไม่มีค่าจัดส่ง นี่ไป ก็ขอเปลี่ยนภาษาก่อนนะเป็นภาษาไทย ก็กดพี่ชำระ โอ๊ย กดตอนที่อัด ก็กดที่ที่มาที่บัตรเลยนะคะ แล้วก็ใส่บัตรกัน ก็ใส่เลขแบบไม่ต้องเว้นนะคะ ไม่ต้องเว้นตามมันนะ คือใส่เลขแบบเรียงต่อกันไปเลยนะนี่นะ แล้วก็ใส่ว่าที่เป็นวันเดือนปีอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปที่มันหมดอายุนะ เอ๊ะ เลขมันไม่ถูก เดี๋ยวมาใส่เลขมาก่อน ก็ใส่พวกที่เป็น ซี วี ซี พวก ซี วี วี ไปนะคะแต่ว่ามันเรียกยากมากเลยแบบ ไอ ซี ซี วี ซี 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 นั่นนะ จากนั้นใส่ผู้ ใส่ชื่อผู้ถือบัตรเออ ก็ใส่ชื่อเราไปนะคะภาษาอังกฤษ ใส่ผิดอะ ก็ไอตรงนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยค่ะเป็น Thailand เหมือนเดิมไปนะ แล้วก็ไปหาธนาคาร ซึ่งทุกคนจำได้ไหมมันเขียนว่าออกโดยธนาคาร ที เอ็ม บี ธนชาตนะ ก็คือตอนนี้นางเปลี่ยนใหม่แล้ว เพราะว่าเหมือนแบบนางไปร่วมกันสองธนาคารเนี่ยจำไม่ผิดนะ เหมือนแบบไม่รู้คนเคยเห็นไหมแบบเป็นสองธนาคารอะแต่นี้ไม่แน่ใจว่ามันคือนั้นไหมนะ ก็คือเราก็หาตรงตัวเลยคือ ที เอ็ม บี นะคะ กดไปเลย ส่วนอีเมลทุกคนจะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะ เอาไม่มาก็เอาอีเมลนี้แหละในการสั่งไปเลย แล้วก็ดำเนินการต่อ ก็รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง มันก็จะนานหน่อยเพราะว่า เน็ตไม่ค่อยดีนะคะ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ ก็ก็รอ เอส เอ็ม เอส มานะเดี๋ยวมัน เอส เอ็ม เอส มันก็เด้งขึ้นมา ให้เราใส่ตามตัวเลขไปนะคะ ที่มันส่งให้มันนะ แล้วก็รอนะ ของแต่ของไมค์มันบั๊ก เดี๋ยวมาเราดูเลขใหม่ก่อน นี่นะคะ ก็ชำระเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ ก็กลับไปที่หน้าร้านค้านะคะ เพื่อที่จะดูว่า มันสั่งซื้อสำเร็จแล้วจริงๆ ไม่รู้ทุกคนเป็นไหมของไมค์มันชอบออกระบบมาให้เองอะ่ะ ก็ต้องเข้าระบบใหม่นะ กดดูนะคะที่ประวัติสั่งซื้อนะ มันก็รอโหลดแป๊บนึง เนี่ยค่ะ ก็ขึ้นมารายการล่าสุดนะนี่ที่เป็น ไอร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แล้วก็กดดูรายละเอียดสินค้าไป น้ำก็ขึ้นมาแล้ว นี่ มันก็จะบอกนะคะประวัติการสั่งซื้อชำระเสร็จแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยนะคะ นี่ แล้วก็ถ้าเกิดมันส่งของแล้วมันจะส่งเลขมาต่อจากอันนี้นะ คือประวัติการสั่งซื้อมันจะบอกเลขแท็กตรงนี้เลย ซึ่งจะเป็นเลขแท็กของไปรษณีย์ไทยนะคะ ซึ่ง ไอที่เป็น จี เอ็ม ของ GMMTV อ่ะจะส่งแค่ไปรษณีย์ไทยนะคะ จะไม่มีแบบพวกส่งคงเคอรี่นะที่ไมค์สังเกตที่ไมค์เคยสั่งมานะ จะไม่มีเป็นเคอรี่เคอรี่นะคะหรือเกิดใครได้แบบเป็นเคอร์ลงเคอรี่อะไรเงี้ยพวกแบบ แฟดหรืออะไรเงี้ยก็สามารถบอกได้นะคะว่ามาเจอแต่ไปรษณีย์ไทยนะที่เขาส่งหลักๆนะ แล้วก็เรื่องราวการจัดส่งนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับทางบริษัทนะคะ ซึ่งไม่ต้องทำมาถามมานะ อันนี้มาไม่รู้จริงๆว่าเขาส่งอะไรไงกี่วันกี่วันได้ของนะคะ อันนี้มาไม่สามารถบอกได้เพราะว่ามันอยู่ที่ลำดับคิวแล้วก็สถานการณ์ช่วงนี้ด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้ของจะได้ช้ากว่าเดิมอีกนะ ก็คือจากที่ปกติช้าแล้วอ่ะมันก็ได้ช้าไปอีก ยิ่งลำดับคิวอีกแบบยิ่งเป็น pre-order อย่างเงี้ยมันก็ยิ่งลำดับคิวยิ่งช้าไปอีกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้มาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ